ผมเองก็ได้หนังสือเล่มนี้นะครับ สวัสดีครับชาว TikTok ทุกท่าน ผมจิรเมธเอง วันนี้ขอจะมารีวิวหนังสือ การ์ตูนประวัติศาสตร์สุโขทัย เมืองมรดกโลกนะครับ และวันเมื่อวานนี้ผมก็ได้มา พัสดุก็มาส่งถึงหน้าบ้านนะฮะ ผมก็ได้มานะ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ คือมันจะมี อ่าไอ้เจ้าคำนำเนี้ย ขออนุญาตขออนุญาต มันจะมีหนังสือ และก็จะมีไอ้นี่ด้วยก็จะมีคำสารบัญ มันจะมีอ่ามันก็มีตัวละครใช่ไหมฮะใช่ใช่ใช่ไม่มีตัวละครอยู่ และหนังสือนี้ ความยาวนะถ้าพูดถึงก็ประมาณ อ่าอะไรนะ ความยาวก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบห้าหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนังสือการ์ตูนครับเป็นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเป็นการ์ตูนนะพี่น้อง และตอนที่ฟินที่สุดก็จะเป็นเนี่ย นะมันเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุโขทัย นะครับก็คนก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันเป็น หนังสือเพียงเล่มเดียวอะพี่น้อง มีเล่มนี้ที่ผมได้มาอันนี้ผมได้มาด้วยความสามารถของตัวเองนี่ก็มีของกระทรวงวัฒนธรรม แล้วจะโชว์อีกอันหนึ่ง ก็เป็นพรหมลิขิตของรองแพงของแท้ต้องมีที่เดียว เพราะผมอ่านมาแล้วทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าตอนถ้าจะไม่ผิด ผมอ่านมาแล้วยี่สิบห้าตอนมันจะมีตอนท้ายก็ ก็เร็วๆนี้จะได้ออดแอร์กันจะได้ดูกันไปที่ ฟันตาฟันใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอ่อเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกอย่างหนึ่งนะ มันก็จะเป็น ไอ เจ้าสมุดมันเล็กเนี้ยผมเป็นโน้ตอะที่เขาให้มา ตอนที่ผมตอบคำถามได้ก็เลยได้มันมานะผมได้ด้วยตัวผมเอง ก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อสละเวลาสักสิบนาทีสักนิดนึง นะ ชาว TikTok ต้องหาครับ หนังสือเล่มนี้มันก็จะเกี่ยวกับห้องประวัติศาสตร์ชาติไทย รากเหง้าของมันก็ตั้งแต่สมัยสุโขทัยตั้งแต่อยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์เรื่อยมาก็ประมาณนี้ นะก็ มาแล้วผมเปิดให้ดูก็ได้ว่า ผม ประทับใจมากที่สุดคืออะไร ไม่รู้หรือเปล่า นะกูไม่ดูก็ได้ ไม่ได้ซื้อที่ผมไม่ดูเลยเนี่ยผมไม่ดูเลยน่าสนใจมากๆพี่น้อง แล้วมันจะมีอะไรเนี่ย ผมไม่ดูก็ได้นี่คือ ของ วรรณกรรมที่สุโขทัยที่ควรอ่านมันมีสองเรื่องนะฮะ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งและไตรภูมิพระโลกเนี่ยก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะพี่น้องก็ ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับก็จะเป็น แสดงภูมิสามสิบเอ็ดภูมิก็จะอยู่ในนี้ เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้น่ากลัวไหมล่ะน่ากลัวไหมนะก็ประมาณนี้ สำหรับผมผมก็มา ประติมากรรมก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะพี่น้องนะ เพราะว่าหนังสือก็น่าสนใจ แต่ว่าเป็นฝีมือคนไทยแท้ๆผลิตโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ นี่คือหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เล่มเดียว ส่วนพรหมลิขิตนะครับ ฝีมือการเขียนของพี่ลอมแพง ฝีมือการเขียนแกก็ประณีตนะถ้าพูดถึง การเขียนเนี้ยก็จะประณีตคุณผู้ชมก็อ่านให้ ให้ความสำคัญเป็นยังไงก็ไม่ทราบถ้าทราบก็ขออนุญาต แต่ถ้า ท่านดูอยู่แล้วท่านก็เนี่ย ก็จะเป็นหน้าแรกนะก็จะเป็นหน้าแรกนะก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ พี่น้องประชาชนหนังสือก็จะอ่าน ผมอ่านมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเอง อ่านมาแล้วยี่สิบห้าตอนผมชอบตอนที่แม่พุดตานกับพ่อฤทธิ์ได้แต่งงานกันก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนสมุดบันทึกเนี่ยอย่างเจ้าโน้นเนี่ยเขาบอกว่ามาจากศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยที่แบงก์ชาติผมได้มาอันเดียว แล้วก็ไม่บันทึกอะไรมากนะพี่น้องผมก็ขออนุญาตรีวิว ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ เอ้ย เอฟ ซี กูก็แล้วกันใน TikTok ของผม สละเวลามา มาโดยเฉพาะแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง ผมก็ไม่ได้แบบเออ ที่ผมรีวิวสามอย่างเนี้ย ผมเองก็ได้มา สองประเภทคือได้มาโดยความสามารถอีกด้านหนึ่งก็คือซื้อมาเองนะผมยืนยันให้ เอาให้ทุกคนสบายใจได้เลยว่า ผมก็มีความคิดของผมอยู่แล้วว่าผมจะทำยังไงกับอย่างไร หนังสือชนิดนี้ นะพูดถึงความฝีมือก็ต้องดูดูให้เต็มตาเพราะมันก็มีฝีมือการอ่านฝีมือการเขียนก็ นะฝีมือการวาดก็สวยนะค่อยคุณผู้ชมดูได้ดูให้เต็มที่ ต่อไปคืออะไร ก็จะมองว่าคืออะไรนะ ให้ดู ทีเด็ดอยู่นี่ทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้ การวาดก็ไม่ต้องพูดถึงนะเขาจะเขียนเกี่ยวกับสุโขทัยซึ่งเป็นเมืองมรดกโลก มันดูหาได้ยากอะพี่น้องผมเปิดใจ พอมาอ่านคำนี้แล้วก็สบายใจได้เขาก็ แหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ปกติแล้วซอฟต์พาวเวอร์ในที่นี้หมายถึงต้นทุนทางวัฒนธรรม นะ ขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งเรามีมานานแล้วเราก็ควรจะรักษาไว้ นะ มีมีอีกไม่มีอะไรมากหรอกครับผมก็ ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมา ถ้า ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันเป็นที่สงสัย นะครับ เอาละ ทุกคนที่รัก ขอขอบพระคุณที่ เอฟ ซี ที่ผมรัก ทุกคน ขอขอบคุณยอดผู้ติดตามแค่แปดสิบคน ผมสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ แต่ขอยืนว่าคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยแม้แต่คำเดียว ขอผมไม่เกี่ยวนะ คลิปนี้ผมก็ส่วนตัวส่วนตัวเป็นกันเอง ขอให้ทุกคนน่ารัก และหนังสือนี้ ถ้าอยากได้ก็ไปหา Facebook เอาก็จะมีเนี่ย เอาก็แล้วแต่ มันมีหนังสือแค่หนึ่งหมื่นเล่มอย่างเดียว มันก็จะมี ไอ้ที่เปิดให้ดูนะ ที่ผมจะไปดูไปพลางๆก็จะเป็นตอนเนี่ย ก็จะเป็นไอ้นี่ด้วย ไตรภูมิพระร่วง เคยได้ยินไหมก็คือภาพจิตรกรรมไตรภูมิในสมัยรัชกาลที่เก้าก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นสมัยไอ้เนี่ย สมัยธนบุรีเอ้ย สมัยอยุธยาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ที่ผม ผมมองกล้องเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นอย่างนี้ คุณก็เข้าใจว่า สิ่งที่ผมคิด ผมคิดมาดีแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่า คุณผู้ชมจะเข้าใจเหตุผลของผมว่าทำไมผมต้องมารีวิวหนังสือเล่มนี้ และผมก็รีวิวสองอย่างนี้ด้วย เพราะอะไร เพราะผมเพื่อให้รู้ว่าทุกคน จะรู้ว่า มันมีค่าเท่าไหร่ กราบขอบพระคุณ ติดตามการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บายบาย อ่า สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ